สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปรับชมนะครับ วันนี้ลูกค้าเป็นโตโยต้านะครับนะเป็นตัวยาริสซึ่งลูกค้าเนี่ย หาข้อมูลมาลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมใส่ชุดสตรัทมาแล้ว นะครับช่วงล่างมันก็ดีขึ้นแหละแต่มันยังดีไม่สุดแล้วรู้สึกว่าการควบคุมรถในการเข้าโค้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเนี่ยรู้สึกว่ามันแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้นานแล้วสมัยเมื่อสัก 4-5 ปีแล้วล่ะนะครับตอนนั้นก็เราคุยกันถึงในเรื่องของการทำ Corner Weight Balance นะครับซึ่ง รถทุกคันที่ติดตั้งโช้คที่เป็นลักษณะสตรัทปรับเกลียวหรือปรับสูงต่ำได้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าจะติดให้ดีจริงๆเนี่ยต้องทำ Corner Weight Balance ด้วยหรือว่าพูดง่ายๆว่าขึ้นตาชั่งนะครับเพื่อเช็คน้ำหนักในแต่ละล้อนะครับรถเนี่ยถึงจะออกมาเขาเรียกว่าใช้สมรรถนะได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ในส่วนของคันนี้นะครับลูกค้าใส่มา น่าจะเป็นตัว Silver นะครับนะ ก็ตัวปรับอยู่ด้านบนอันนี้ผมเช็คก่อนพวก ยางหัวโช้คพวกนี้แน่น ไม่มีช่องว่างเยอะเพราะว่า อันนี้สำคัญเนื่องจากว่าในหลายๆคันเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกยางเบ้าโช้คหรือจุดยึดต่างๆเนี่ยมันยังไม่ดีพอเนี่ยก็ยังไม่อยากให้ทำสักเท่าไหร่นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย สำหรับผมนะรถที่จะขับดีจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นเงื่อนไขที่ใช้จริงแล้วสมบูรณ์แบบที่สุดก่อนถึงจะมาปรับเซตเรื่องพวกนี้นะครับเหมือน อารมณ์เราตั้งศูนย์ล้อ บางครั้งเนี่ยเราไปตั้งศูนย์ล้อแต่ว่าลูกหมากบางตัวบูทยางบางตัวมันไม่ได้แน่นน่ะ มันก็ได้ระดับหนึ่งแหละสุดท้ายพอคุณไปเปลี่ยนมาใหม่คุณก็ต้องมาตั้งอีกนะครับอย่างวันนี้ โจทย์ก็คือเจ้าของรถเนี่ย นะครับน้ำหนักเนี่ย เยอะกว่าผมนิดนึงนะครับพูดง่ายๆคนตัวใหญ่ขับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่ เขาเรียกว่ามิติรถคันเล็กๆแบบเนี้ย ตัวการถ่ายน้ำหนักเนี่ยมีผลมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างในรถแข่ง ที่เขาแข่งกันใน circuit เนี่ย เขาซีเรียสกันถึงขั้นว่า ต้องใช้นักแข่งจริงอุปกรณ์ต่างๆจริงน้ำมันจะต้องอยู่ในถังในระดับที่ใช้จริงซึ่ง เอาเป็นว่าชีวิตจริงเนี่ยมันคงน้ำมันไม่ได้เต็มถังตลอดเวลาหรือว่า อยู่ติดก้นถังตลอดเวลาก็ เฉลี่ยกันไปแล้วกันเอาที่น้ำมันสักเต็มถังแล้วกันหรือว่าครึ่งถังโดยประมาณนะครับนะซึ่งตรงนี้มันจะทำให้การเซตออกมาเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด ถามว่า perfect ที่สุดไหมผมตอบแบบนี้ดีกว่า ถ้าจะมองอีกมุมนึงนะ ต่อให้เราปรับ ไปแล้วเนี่ยถนนเนี่ยมีผล นะครับแต่เราก็ต้องปรับไปหากับถนนที่เขาเรียกว่าเชื่อถือได้แล้วกันหมายถึงมีความเรียบ ถนนไม่ได้แบบว่า เอียงจนเกินไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพวกนี้จะมีผลแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงว่าความสูงคันนี้เป็นยังไงครับในส่วนของขนาดล้อยางก่อนลูกค้าเขาใส่มา195 55 15นะครับอันนี้ก็ยางดีเลยนะฮันกุ๊กนะครับเวนตัส V12 นะครับ นะความสูงเนี่ยถ้าเรานิ้วสอดตอนเนี้ย3นิ้วเข้าแต่เข้าไม่ได้ก็ตีซะว่า2นิ้วครึ่งเกือบ3นิ้ว ลูกค้าบอกโจทย์วันนี้ขอเตี้ยลงอีกสักเซนหนึ่งได้ไหมก็ ถ้าเตี้ยก็จะเหลือประมาณก็ได้นะแต่เดี๋ยวเราต้องเช็คด้วยว่า เวลาเตี้ยกว่านี้แล้วล้อเนี่ยเวลามันยุบมากๆเนี่ยล้อมันจะเบียดซุ้มหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยเอามือจับดูไม่มีรอย นะครับแล้วก็เห็นลูกค้าเขาตอนที่ขับรถมาถึงเนี่ยเขาบอกว่า เหมือนลงสะพานหรือเนินเนี่ยมันมีอะไรครูดบางอย่างซึ่งเดี๋ยวเราต้องเช็คด้วยว่า มันติดอะไรหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับพวกท่อไอเสียนะ ยกเว้นว่า เดี๋ยวต้องก้มดูใต้ท้องด้วยว่าเขาเดินท่อมาใหม่หรือทำอะไรหรือเปล่าแต่เห็นแล้วมี header เมื่อกี้นะครับอันนี้ด้านหน้านะตามมาด้านหลังเลย ด้านหลังเนี่ย เขาเซ็ตมาเห็นไหมข้างหลัง2นิ้วเป๊ะเลย ข้างหลังจะฟิตกว่าข้างหน้าอีกนะครับแต่ อย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราจอดด้วยอ่ะเดินตามมาเลยเดี๋ยววนเลยกล้อง เมื่อกี้2นิ้วนะ เห็นไหมฝั่งนี้3นิ้ว นะครับต่างกันเลยนะครับเมื่อกี้2นิ้วกับ3นิ้วนะฮะหายไป1นิ้วนะครับ มาดูข้างหน้าเมื่อกี้2นิ้วฟิตฟิต นี่ได้เกือบ3นิ้วเลย นะครับการทำ corner weight ออกมาเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วความสูงของรถเนี่ย มันจะไม่ได้เท่ากันหมด เรายึดน้ำหนักบนตาชั่งเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมขอไปทดสอบก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับรถคันนี้นะครับลูกค้าใช้งานมาตอนนี้ก็ 110,615 กิโลเมตรนะก็ใช้มาเยอะเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นรถที่ใช้วิ่งงานกันเยอะนะครับแต่สภาพรถภายนอกนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ เมื่อสักครู่คุยกับเจ้าของรถเขาบอกว่า ค่อนข้างจะขับรถเขาเรียกว่า ต้องทำเวลานะครับก็เลยใช้ความเร็วประมาณหนึ่งก็เลยอยากได้ช่วงล่างที่แน่นๆแล้วก็สตัดเนี่ย นะครับที่เซตเอาไว้ตอนนี้เนี่ย นะครับก็ ในเรื่องของ ความหนืดของชุดสตัดแล้วกันนะครับที่ลูกค้าเซตไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 60% ในด้านหน้านะครับรุ่นนี้มันปรับได้ประมาณ30ระดับถ้าผม30ระดับที่ลูกค้าแจ้งแล้วก็ ตอนนี้เซตไว้ประมาณเบอร์18นะครับกึ่งกลางประมาณ15ผมก็ตีซะว่า 60% ส่วนด้านหลังเนี่ยลูกค้าบอกไม่รู้ว่า เซตไว้เท่าไหร่เพราะว่าหาที่ปรับไม่เจอก็จริงๆมันอยู่ในซุ้มนะผมคิดว่า หรืออาจจะอยู่ที่หัวโช้คแต่เอื้อมยาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองกัน แล้วก็ เดี๋ยวเช็คให้นะครับว่าค่าความหนืดเป็นไงแต่ตอนนี้ ผมขอทดสอบที่ เขาเรียกว่า สภาพเดิมก่อนแล้วกันยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับแล้วดูว่า feeling มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มีแอดมินนั่งไปด้วย1คนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้หนักอยู่ประมาณ100แล้วกันกลมๆนะครับลูกค้าเขาบอกว่าเขาเนี่ยหนักประมาณ120ก็ เดี๋ยวอาจจะต้องถ่วงน้ำหนักเพิ่มนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวไปลองกันก่อนดีกว่าก่อนอื่นขอปรับเบาะนิดนึง นะครับ เวลาจะซิ่งเนี่ยจะต้องนั่งถนัดนิดนึงนี่เบาะเขาใส่มานี่แบบ นั่งดีนะ โอ้ไม่อื่นนะเนี่ยลูกค้าเขาน่าจะทำถึงนะเนี่ย พอกดไปเนี่ยคันเร่ง รู้สึกได้เลยเอ้ยมันไม่ใช่รถเครื่องเล็กอ่ะ เนี่ยการตอบสนองนี่ผมยังไม่ได้จุ่มเลย ใช่ น้ำหนักเนี่ยถ้าดึงไปทางขวาเนี่ย น้ำหนักพวงมาลัยดี อันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะ ยังไม่ได้ถามนะว่าข้างไหนผมจะลองแบบเขาเรียกว่า blind test เลยเอา feeling ตัวเองเลยนะครับ น้ำมันตอนนี้มีประมาณเกือบเต็มถังเลยนะครับ โอ้เสียงเพราะเสียงหวานนะเนี่ย เครื่องเล็กๆอย่างนี้ ดูศูนย์รถก่อน รถไหลซ้ายนะครับเนี่ยมุมที่รถตั้งมาค่อนข้างจะไหลซ้ายมุมไม่ธรรมชาติ ไม่เป็นไรเดี๋ยว corner weight เสียต้องไปแก้อยู่ละตรงนี้ เนี่ยถ้าเราดึงอย่างเงี้ย น้ำหนักมันไม่เท่ากันครับใช่เวลาหักซ้ายเนี่ย ท้ายออกด้านขวาค่อนข้างจะรู้สึกได้ว่ามันเซแต่เดี๋ยวเราไปลองกันตรงนู้นถามความนุ่มนวลนุ่มนะ ที่อันนี้นอกเรื่องก่อน strut set มานุ่มนะนั่งดี ไม่แข็ง ดีเลยล่ะ เนี่ย feeling ประมาณเนี้ย Silver Neo Max Prime นะครับเดี๋ยวต้องขอเปิดวาร์ปไปตรงที่โล่งๆนิดนึงนะครับ ดึงนะครับขวาซ้าย สังเกตไหมเวลาดึงไปทางขวาตูดไม่ค่อยเซ ถ้าดึงซ้ายตูดจะเลื้อยออกขวาเลยทันที นะครับ เวลาลง ตึกโอเค เขาก็ซับอยู่เหมือนกันนะ ผมขอเทสนิดนึงนะ ไม่เท่ากัน จริงครับน้ำหนัก มันตกไม่เท่ากัน แหมแต่ถนนนี่รถเยอะจริงๆเอาลองเท่าที่ได้ ตอนนี้120แล้วครับ ลูกค้าเขาบอกเขาก็ขับค่อนข้างเร็วนะฮะ ตอนนี้เกิน120ไปแล้วไม่บอกนะครับเท่าไหร่ แต่ถือว่าเป็นรถเล็กที่ขับนิ่งนะครับ เนี่ยความเร็วท้ายแล้วเนี่ยรถยังไหลซ้ายค่อนข้างเยอะอยู่ครับ อยู่ๆแล้วก็ไม่ไหลเนี่ยก็ไหล นี้แนะนำเรื่องสูตรล้อก็มีส่วนนะครับ ก็ถ้าเสร็จจากนี่แนะนำไปพี่ดิ่งครับเฟื่องฟูยางยนต์ให้พี่ดิ่งดูให้ดีกว่าเรื่องสูตรล้อ ตรงนี้โค้งซ้ายนะครับ เดี๋ยวลองดูโค้งขวาครับ ถือว่าอยู่นะครับโช้คเขา ลดนิดนึงนะ เนี่ย โค้งขวาตูดจะเบาๆครับ เดี๋ยวรอจังหวะโล่งนิดนึงเดี๋ยวเราจะดึงสลาลมอีกทีหนึ่งนะฮะ แอดมินเห็นเข็มไมล์แอดมินจะรู้แต่ไม่ต้องพูดว่าเร็วเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ถือว่ารถเขาหนึบนะ แล้วก็ผมบอกได้เลยว่ายางตัวฮันกุ๊กเนี่ยดี นะครับ V12 เนี่ยหนึบจริง ถือว่า ยางเกาหลีนี่ไม่ธรรมดานะผมบอกเลยว่าแล้วไม่ดังด้วย เนี่ยไม่ดังด้วยนะที่นั่งมานี่ไม่ดังนะครับ อย่างฮันกุ๊กเนี่ย V12 เนี่ย เวนตัสเนี่ยผมเคยได้ยิน แต่เนี่ยมาขับจริงๆแล้วก็ถ้าเป็นตัว คัมโฮเนี่ยก็จะเป็น PS71 นะครับ PS71 ก็หนึบครับหนึบครับ อ่ะมาครับเดี๋ยว รอจังหวะนิดนึงคือวันนี้แหมรถก็ดันเยอะซะด้วยนะจริงๆถามว่าเมื่อกี้โดยรวมช่วงล่างรถลูกค้าถือว่าการเซ็ตรถโดยรวมอ่ะดีแต่มันยังขับไม่เนียนมันรู้สึกว่า น้ำหนักพวงมาลัยมันเป๋ๆอย่างที่ลูกค้าเขาเข้าใจเลยจริงๆแต่ถามว่า โช้คเนี่ยยางเนี่ยผ่านเลยนะครับแล้วก็อัตราเร่งอันนี้นอกเรื่องนิดนึงท่อ header ลูกค้าทำมาเนี่ยถือว่าวิ่งดีเลยล่ะ นะฮะเมื่อกี้ก็ มีแจ๊สเขาอยากจะมาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าเรากลับรถแค่นี้แหละพอแล้วอ่ะไปลองดีกว่าตรงนี้พอมีที่แล้ว เนี่ยดูรถลูกค้าเนี่ย60ผมไม่ได้จุ่มหมดด้วยนะ80 90 100เกียร์เขาเปลี่ยนตืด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 เลยนะนี่เขาแมปมาเต็มที่แน่นอนต้องบอกเลย รถลูกค้าแต่งมาเต็มครับ120 อัพแล้วกันนะประมาณนี้ เดี๋ยวขอดึงนิดนึงนะเนี่ย ซ้ายขวาซ้าย อยู่ๆน้ำหนักมันก็หายไปมันไม่เท่ากันจริงๆทำเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน นี่โค้งซ้ายนะครับ ขอดูโค้งขวาครับ เนี่ยโค้งขวาก็โยน ท้ายโยนคันนี้ ท้ายออกเยอะไป เดี๋ยวลองดูว่าเราจะแก้ได้ไหม ไม่ยันนะ นี่กระโดดปึ๊บปึ๊บถือว่าอยู่เลยนะครับ นิ่มไหมผมตอบแบบนี้อันนี้นอกเรื่อง ผมว่าสตาร์ทตัวนี้หนึบอยู่ ไปเจอที่ร้านครับ ก็ตอนนี้ขึ้นชั่งเรียบร้อยนะครับซึ่งน้ำหนักผมเนี่ยประมาณ101กิโลแล้วก็ตอนนี้เราเอาเหล็กมาถ่วงไว้ด้วยนะอยู่ในรถเนี่ยแหละตรงที่ผมนั่งตรงเท้านะครับ ซึ่งน้ำหนักรวมคันนี้ ปัจจุบันจะอยู่ที่ 1,211.5 กิโลนะครับ ก็เป็นน้ำหนักที่รวมคนขับรวมน้ำมันเต็มถัง นะครับแล้วก็ ถามว่าตอนนี้ มีคนนั่งกับไม่มีคนนั่งเนี่ยเมื่อกี้นี้ จะหย่อนลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ถามว่าข้างหน้าเนี่ยถือว่าน้ำหนักเนี่ย หน้าล้อซ้ายนะครับ350หน้าขวาเนี่ย387ซึ่งก็หนีกัน30กว่ากิโลเลยนะส่วนด้านหลังเนี่ย224กับ250ก็ต่างกัน20กว่าโล นะครับก็ ถ้าถามผมเนี่ยดูคลอสก็ส่วนหนึ่งคลอสเนี่ยมันคือผลรวมแนวทะแยงแต่ว่าน้ำหนักในการทิ้ง ในด้านหน้าอย่างเดียวอย่างเงี้ยระหว่างซ้ายกับขวาถือว่า ก็ ห่างกันไปหน่อย นะครับซึ่งเวลาเราใช้ความเร็วเนี่ยมีผลแล้วก็ เมื่อสักครู่ได้คุยกับเจ้าของรถก็รู้สึกแบบเดียวกันเลยว่า เวลาดึงพวงมาลัยขวาน้ำหนักดีแต่ดึงไปทางซ้ายเนี่ยเหมือนมันจะเซเซนะครับก็เดี๋ยวเราลองปรับน้ำหนักกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็เมื่อสักครู่ที่เราแก้ไปเนอะปรากฏว่าเราตรวจเช็คสปริงไปด้วยเพราะว่าค่า preload ก็สำคัญนะครับปรากฏว่าคันนี้สปริง preload บีบมาไม่เท่ากันห่างกันน่าจะประมาณ5มิล นะครับเยอะเลยตอนนี้แก้ให้ละแก้ให้มันเท่ากันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ปรับความสูงใหม่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่า ตัวเลขก็ยังโดดอยู่เหมือนเดิมนะผมก็ว่าแล้วทำไมครั้งแรกแก้แล้วข้างขวามันไม่ลงนะครับตอนนี้เราเจอแล้วว่าเป็นเพราะว่าตัวสปริงเนี่ย มันตั้งมาไม่เท่ากันนะครับเพราะนั้นก็เนี่ยแหละครับต้องทำเก็บงานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นึงน่าจะได้แล้วนะครับก็ดูในตอนต่อไปครับ ครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ให้ช่างบีปรับด้านหลังนะครับแก้ความสูงด้านหลังขวานะครับคันนี้ที่ทำไปเนี่ย แก้ทั้ง3มุมเลยยกเว้นหลังซ้ายข้างเดียวที่เราไม่ได้ยุ่ง นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสปริง preload ของเดิมเขาบีบมาไม่เท่ากันตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยแหละเอ๊ะทำไมตอนแรกเราปรับล้อแรกด้านหน้าขวา เราคาดหวังให้มุมมันน้ำหนักมันเปลี่ยนตามที่ต้องการทำไมมันไม่ใช่ ไปเจอว่าสปริงมันบีบไว้ไม่เท่ากันนะครับซึ่งตอนนี้จัดการเรียบร้อยแล้วแล้วก็ โช้คปรับได้30ระดับด้านหลังตอนนี้ผมเซตไว้ที่20ทั้งคู่เพราะว่าความหนืดมาไม่เท่ากัน นะครับส่วนด้านหน้ายังเป็นค่าเดิมของลูกค้านะครับนะแล้วมาดูครับนี่ตาชั่ง cross weight 50.04.05 เห็นไหมครับก็คือ 50% แล้วเนี่ยน้ำหนัก608กับ600เห็นป่ะ609อย่าเท้าอย่าเท้า เห็นไหมครับ607กับ604เห็นไหมครับ นะฮะซึ่งอันนี้ใกล้เคียงแล้วเนี่ยถ้าผมเขย่าเขย่ารถหน่อยยกโยกยกโยก เห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนกันอยู่ประมาณนี้นะฮะอยู่ที่การนั่งด้วยนะอยู่ที่น้ำหนักเนี่ยผมโน้มตัวมาข้างหน้าเห็นป่ะ ก็เป็นอีกเลขหนึ่งเนี่ยถ้าเราพิงไป ก็เป็นอีกเลขหนึ่งนะครับนะถามว่าพวกนี้เนี่ยมีผลหมดเลยนะครับ นะก็เรียบร้อยเดี๋ยวไปทดสอบขับกันแล้วก็ถ้ามองในมุมของน้ำหนัก ข้างหน้าเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะกดมากกว่าในด้านขวานะซึ่งเป็นธรรมชาติอยู่แล้วล่ะเรานั่งอยู่นะครับแต่เราแก้ให้มันแน่นขึ้น แล้วเดี๋ยวเราไปลองกันครับนี่ครับ 50.1 50.2 อยู่ประมาณนี้แหละ นะครับถือว่าใกล้เคียงแล้วนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยในเรื่องของ corner weight เดี๋ยวไปลองในช่วงทดสอบครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เซตเรื่องของน้ำหนักเรียบร้อยโดยการปรับความสูงของรถนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยเราเซตให้เตี้ยลงกว่าเดิมนะครับนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับไม่ได้มีมุมไหนที่ปรับสูงขึ้นนะครับพูดง่ายๆตอนนี้ ก็ตรงกับโจทย์แรกที่ลูกค้าอยากจะเตี้ยลงแต่อาจจะไม่ได้เตี้ยลงมากนะครับแต่ถามว่าโดยรวมเนี่ยมองนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าเตี้ยกว่าเดิมแบบชัดเลยกล้องมาใกล้ๆก็ได้นี่2 นิ้วนี่เสียบไม่เข้าแล้วนะ ฟิตเลยนะ หน้านะครับด้านหลังนะครับ เห็นไหม3 นิ้วก็ไม่เข้าแล้วนะ2 นิ้วนี่ก็เหลือหน่อยเดียวละไม่เยอะนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวไปทดสอบนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรา corner weight เรียบร้อยแล้วก็ ใช้เวลาไป ถ้าไม่รวมพักเที่ยงก็ต้องประมาณสัก3 ชั่วโมงนะครับคันนี้ นะครับไปลองกันเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวลูกค้ามีธุระต่อ นะฮะวันนี้มากับแอดมินเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงแอร์ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันดังเข้า โห เฮ้ยน้ำหนักพวงมาลัยแน่นเลยอ่ะไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเจ้าของรถไปขับเองจะรู้ครับว่าผม พูดจริงหรือเปล่า เนี่ย ซ้ายขวาน้ำหนักแบบดีเลยอ่ะเนี่ย ดึงแล้วแบบเท่ากันมาก มันถึงขึ้นชื่อไงครับว่าCorner Weight Balance เนอะ Corner กับมุมนะฮะ ไปเดี๋ยวเราลองสั้นๆแล้วกันอาจจะไม่ได้ลองไกลมากลูกค้าติดธุระละ แต่ก็แนะนำนะลูกค้าควรไปตั้งศูนย์นะครับ ก็จะได้ดีกว่านี้เพราะเนี่ยพวงมาลัยมันเบี้ยวอยู่นิดนึง ผมรถไปก่อนเนี่ย เราเข้าหลังคันนี้ดีกว่า เป็นไงเท่ากันป่ะ
เท่าค่ะ
เท่าไหม
เท่าค่ะ
ไอ้ไม่อวยนะ
ค่ะ
จริงไหมรู้สึกไหมข้าวรู้สึกไหม
รู้สึกค่ะพี่
แอดมินผมนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ย เฮ้ยพวงมาลัยไม่มีแบบ น้ำหนักแบบเป๊ะๆอ่ะ ของเขาแย่ของเขาแน่เนี่ย <laughs> อวยอวยอวยเนี่ยก็เวอร์ไปครับ ดีขึ้นอยู่แล้วเพราะว่า ผมเคยพูดเสมอว่าไอ้เรื่องของการปรับเซตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สุดท้ายมันต้องอยู่ที่เจ้าของรถด้วยชอบไหมบางทีช่างอาจจะชอบแบบนี้ลูกค้าอาจจะไม่ชอบหรือไม่ถูกใจก็ได้นะครับ บางคนอาจจะบอกโอ้ balance เนี่ยพื้นจะต้องเรียบเป๊ะอันนี้ผมพูดจริงๆก็จริงครับแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่า ถนนจริงๆก็ไม่ได้เท่ากันเสมอนะครับเอาเป็นว่า เราควบคุมให้อยู่ใน เขาเรียกอะไรเรียบที่สุดที่เหมาะสมแล้วกันไม่น่าเกลียด80ครับ นะ ประมาณสัก100แล้วกันนะครับ100นะผมจะโยกนะ เนี่ย เห็นนะเท่ากันนะ
เท่าค่ะ
นะ
มันอยู่เลย
มันอยู่เลย ความหนึบตอนนี้ข้างหลังเซตไว้ที่20เท่ากันนะครับ แรงสะเทือนต่างไหม
ต่างค่ะ
นิ่มขึ้นด้วยเหรอ
ใช่พี่
นิ่มขึ้นอาจจะมาจากส่วนหนึ่งเราปรับโช้ค นะครับแต่ลองถึงในมุมของไม่รู้ข้าวจะเข้าใจไหมความเสถียรแล้วกัน นะครับ นี่ผมพยายามจับอาการรถนะเนี่ยปล่อยมือรถไม่ค่อยกินซ้ายแล้วนะ ของเดิมอ่ะเดี๋ยวดูนะ1 2 3ปล่อยมือ1 2 3ยังตรงอยู่เลยเนี่ย ไม่ได้ตั้งศูนย์ล้อด้วย อันนี้ก็น่าคิด อันนี้ก็น่าคิดนะครับส่งงานกันเท่านี้กับงาน Corner Weight Balance นะครับสำหรับ Toyota Yaris นะครับจริงๆก็ ทำได้กับรถทุกรุ่นที่ มีการติดตั้งชุดสตรัทปรับเกลียวหรือว่ารถที่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับก็จะสามารถเอามาคำนวณในเรื่องของการถ่ายน้ำหนักของตัวรถเพื่อให้มันมีการกระจายแรงที่ดีแล้วก็ทำให้การเกาะถนนแน่นขึ้นช่วงล่างทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นพวงมาลัยน้ำหนักดีขึ้น นะครับทีนี้ฝากไว้เท่านี้กับ V9 Race Shop นะครับเจอกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ